สวัสดีปีใหม่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ กลับมาพบกันในศักราชใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในหลายๆที่ก็ถือว่าเป็นการเปิดทำงานวันแรกนะคะ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวของของขวัญปีใหม่ ที่ทางหน่วยงานต่างๆนะคะ นำมามอบให้กับประชาชนค่ะ เรามาดูในส่วนของทางกระทรวงการคลังนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการจัดของขวัญปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบ แล้วก็รับทราบในส่วนของการดำเนินมาตรการนะคะ โครงการของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยนายพรชัยธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็เปิดเผยถึงคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้มีมติเห็นชอบและรับทราบการดำเนินมาตรการโครงการส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้มอบเป็นของขวัญนะคะ ปีใหม่ให้กับประชาชนดังนี้ค่ะ หนึ่ง มาตรการภาษีและค่าธรรมเนียมนะคะ จำนวน สอง มาตราได้แก่ หนึ่ง มาตราลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและบรรเทาภาระให้แก่ประชาชนที่ต้องการที่จะมีที่อยู่เป็นของตนเองส่งเสริมซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ รวมถึงช่วยรักษากิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับภาคอสังหาริมทรัพย์ โดยมาตรการดังกล่าวค่ะ จะให้ลดค่าจดทะเบียนโอนอสังหาริมทรัพย์จากเดิมร้อยละสองนะคะ เหลือร้อยละหนึ่ง และค่าจดทะเบียนการจำนองอสังหาริมทรัพย์จากเดิมร้อยละหนึ่ง เหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะเป็นในเฉพาะส่วนของการโอนและจดจำนองในคราวเดียวกันค่ะ สำหรับการซื้อขายที่อยู่อาศัยนะคะ ได้แก่บ้านเดี่ยว บ้านแฝด บ้านแถว หรืออาคารพาณิชย์และห้องชุด ทั้งบ้านมือหนึ่งและมือสอง เฉพาะที่มีราคาซื้อ ราคาขาย ราคาประเมินทุนทรัพย์ไม่เกิน สาม ล้านบาท และวงเงินจำนองไม่เกิน สาม ล้านบาทต่อสัญญา โดยไม่รวมถึงกรณีขายเฉพาะส่วน ตั้งแต่วันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของมาตรการ Easy e-Receipt นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสนับสนุนการบริโภคในประเทศ สนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษี ให้ใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงส่งเสริมการผลิตสินค้าท้องถิ่นและการอ่านนะคะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบภาษีและการใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์โดยมาตรการดังกล่าวค่ะก็กำหนดให้ผู้มีเงินได้ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคลนะคะหากลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการเท่าที่ได้จ่ายเป็นค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการสำหรับการซื้อสินค้าหรือการรับบริการในราชอาณาจักรให้กับผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินจำนวน ห้าหมื่น บาท โดยจะต้องมีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt นะคะของกรมสรรพากรเว้นแต่ค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการดังต่อไปนี้จะได้จ่ายให้แก่ผู้มิใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้ก็คือค่าหนังสือหนังสือพิมพ์นิตยสารค่าบริการหนังสือนะคะหนังสือพิมพ์และนิตยสารที่อยู่ในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและค่าสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้ลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนไว้แล้วโดยกรณีซื้อสินค้าหรือรับบริการดังกล่าวจากผู้มิใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มต้องได้รับใบรับในรูปแบบใบรับอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt นะคะของกรมสรรพากรอย่างไรก็ดีค่ะค่าสินค้าหรือค่าบริการที่สามารถหักลดหย่อนได้ไม่รวมถึงค่าซื้อสุราเบียร์ไวน์นะคะค่าซื้อยาสูบค่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็เรือค่ะค่าน้ำมันนะคะก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์นะคะค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตและค่าบริการสำหรับบริการที่มีข้อตกลงการให้บริการระยะยาวซึ่งเริ่มต้นก่อนวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือสิ้นสุดหลังวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแม้ว่าการจ่ายค่าบริการระหว่างวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ตามค่ะและค่าเบี้ยประกันวินาศภัยโดยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่อธิบดีกรมสรรพากรประกาศกำหนดทั้งนี้ผู้ประกอบการนิติบุคคลก็สามารถที่จะจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือใบรับอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบบริการ e-Tax Invoice และ e-Receipt นะคะโดยศึกษารายละเอียดและลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ e tax ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสำหรับผู้ประกอบการนิติบุคคลและบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็สามารถที่จะจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะคะผ่านบริการ e-tax invoice by timestamp ซึ่งเป็นระบบที่เหมาะกับผู้ประกอบการที่มีรายได้ไม่เกิน สามสิบ ล้านบาทโดยศึกษารายละเอียดและลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะก็ไปศึกษารายละเอียดกันได้ค่ะต่อมาจะเป็นมาตรการโครงการของสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องลดภาระค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยนะคะแล้วก็เสริมสร้างวินัยการเงินให้แก่ประชาชนและผู้ประกอบการรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบเก้า มาตราโดยมีดังนี้ค่ะโครงการแรกนะคะเป็นโครงการมีออมมีลุ้นกับสลากออมสินสองปีฉลองปีใหม่ของธนาคารออมสินนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการออมผ่านสลากออมสินสำหรับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษสองปีทั้งแบบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวงเงินรางวัลพิเศษรวมจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทกำหนดการออกรางวัลจำนวนหนึ่งครั้งนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อมาจะเป็นในส่วนของโครงการวินัยดีมีเงินค่ะเป็นของขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับลูกค้าที่มีวินัยทางการเงินนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อวงเงินกู้ไม่เกิน สองแสน บาทที่ปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขของธนาคารค่ะเช่นมีประวัติการชำระหนี้ดีไม่น้อยกว่าสามปีเป็นต้นก็จะได้รับเงินรายละห้าร้อยบาทซึ่งสามารถกดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะต่อมาจะเป็นโครงการสินเชื่อเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี เกษตรนะคะก็จะเป็นของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการเกษตรนะคะช่วยเหลือลูกค้าเกษตรและผู้มีรายได้น้อยตลอดห่วงโซ่สินค้าเกษตรและสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเกษตรเข้าถึงแหล่งเงินทุนค่ะวงเงินกู้สูงสุดต่อรายไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีในสองปีแรกแล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยในปีที่สามถึงสี่นะคะที่ร้อยละสี่ต่อปีหากปฏิบัติตามเงื่อนไขของธนาคารและได้รับส่วนลดค่าวิเคราะห์ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีเงินกู้ใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและมีวงเงินกู้ตั้งแต่สองล้านบาทขึ้นไปนะคะระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โครงการที่สี่ค่ะเป็นในส่วนของโครงการชำระดีมีโชคนะคะก็เป็นของธกส.ค่ะโดยให้ลูกค้าที่มีศักยภาพแล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้นะคะได้รับสิทธิการลุ้นรางวัลรวมห้าร้อยล้านบาทจากการชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดระยะเวลาดำเนินโครงการก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะต่อมาจะเป็นในส่วนของโครงการผลิตภัณฑ์สินเชื่อแทนคุณค่ะเป็นของธกส.อีกเช่นเดียวกันนะคะเพื่อช่วยเหลือลูกค้าเกษตรกรผู้สูงอายุก็คือตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปที่มีหนี้สินเป็นภาระหนักไม่สามารถชำระหนี้ได้ด้วยตนเองแล้วก็มีความประสงค์ที่จะโอนทรัพย์สินและหนี้สินเพื่อให้ทายาทที่รับช่วงการประกอบอาชีพเนี่ยปิดชำระหนี้เดิมจะได้รับอัตราดอกเบี้ยและสิทธิประโยชน์ตามหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะคะระยะเวลาดำเนินโครงการเนี่ยก็คือตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ต่อมาเป็นโครงการที่หกนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงการสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพเป็นของธกส.เช่นเดียวกันค่ะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหรือว่าเป็นค่าลงทุนนะคะในการประกอบอาชีพการเกษตรอาชีพนอกภาคเกษตรหรืออาชีพที่มีลักษณะเป็นการลงทุนค้าขายเพื่อเลี้ยงชีพในครัวเรือนกรณีกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีนะคะระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดไม่เกินสิบแปดเดือนแล้วก็กรณีกู้เพื่อเป็นค่าลงทุนอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละสี่ต่อปีค่ะเป็นเวลาสามปีระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดไม่เกินห้าปีนะคะแล้วก็ระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะต่อมานะคะเป็นโครงการสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนหรือธกส.เช่นเดียวกันค่ะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหรือค่าลงทุนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรือเกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรรมนะคะหรือว่าประกอบอาชีพเกษตรกรรมในลักษณะของ Smart Farmer กรณีกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายอัตราดอกเบี้ยก็อยู่ที่ร้อยละสี่ต่อปีระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดนะคะไม่เกินสิบแปดเดือนและกรณีกู้เพื่อเป็นค่าลงทุนอัตราดอกเบี้ยก็อยู่ที่ร้อยละสี่ต่อปีเป็นระยะเวลาสามปีค่ะระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดไม่เกินสิบห้าปีระยะเวลาดำเนินโครงการนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ โครงการต่อมาเป็นโครงการสินเชื่อพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการรองรับสถานการณ์ภัยแล้งจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเป็นของธกส.อีกเช่นเดียวกันค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนเงินทุนและช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรให้มีแหล่งน้ำไว้ใช้ในยามวิกฤตวงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าแสน บาทอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะอยู่ที่หนึ่งต่อปีระยะเวลากู้ยืมสูงสุดเนี่ยไม่เกินสิบปีระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการส่งเสริมวินัยทางการเงินสำหรับลูกค้าธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะหรือว่าธอส.เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีวินัยทางการเงินในการผ่อนชำระเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยและเพิ่มกำลังซื้อเพื่อให้เกิดการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจภายในประเทศช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะสำหรับการจ่ายชำระหนี้เงินกู้ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen โดยได้รับเงินรายละ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไปจนถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งนี้ก็ตามหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่ทางธนาคารกำหนดเอาไว้นะคะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่ทางกระทรวงการคลังแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะและในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยเองค่ะทางด้านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีท่านก็ได้มอบสารอวยพรปีใหม่นะคะให้กับกำลังพลโดยมีข้อความดังนี้ค่ะเพื่อนทหารและตำรวจตระเวนชายแดนที่รักทุกนายตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพไทยและกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นกำลังหลักสำคัญในการปฏิบัติภารกิจรับใช้ประเทศชาติในการป้องกันประเทศการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ ตลอดจนสนับสนุนการแก้ไขปัญหาของรัฐบาล จนภารกิจทั้งหลายสำเร็จลุล่วงเป็นผลดีต่อประเทศชาติ และเป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน ผมขอแสดงความชื่นชมและขอขอบคุณเพื่อนทหารและตำรวจตระเวนชายแดนทุกนาย ด้วยความจริงใจที่ได้ทุ่มเทปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งอดทน เสียสละ จนทำให้ทุกภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ทุกท่านยึดมั่นและปฏิบัติตามแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้ และขอให้ปฏิบัติงานตามตำแหน่งและหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีคุณธรรม สมัครสมานสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนอันจะนำมาซึ่งสันติสุขและความเจริญก้าวหน้าต่อตนเองและประเทศชาติ มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนตลอดไป ในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระบรมเดชานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช รวมทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้เพื่อนทหารและตำรวจตระเวนชายแดนทุกนายจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีจิตใจเบิกบานมีปฏิภาณไหวพริบมีสติสัมปชัญญะมีความอดทนกล้าหาญเสียสละประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสุขภาพพลานามัยแข็งแรงและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการเป็นกำลังสำคัญในการร่วมพัฒนาประเทศชาติสืบไป และนี่ก็คือในส่วนของสารอวยพรปีใหม่นะคะที่ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะคะได้มอบให้กับกำลังพลนะคะในโอกาสขึ้นปีใหม่นะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของของขวัญปีใหม่นะคะที่ทางกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มอบให้กับประชาชนค่ะก็มีมากมายหลากหลายโครงการเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงการลดภาระหนี้ต่างๆนะคะของทางสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะรวมไปถึงมาตรการภาษีค่าธรรมเนียมโครงการกองทุนการออมแห่งชาตินะคะก็ได้มีการมอบของขวัญให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่เป็นสมาชิกกองทุนออมแห่งชาติ สามแสน สิทธิ์ค่ะก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดเหล่านี้ได้นะคะตามเว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆนะคะโดยการดำเนินโครงการดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะรวมทั้งสร้างความสุขและก็ขวัญกำลังใจให้กับประชาชนชาวไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะก็วันแรกของการเปิดทำงานกันเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เป็นปีที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะคะที่เบิกบานขึ้นแล้วก็มีแต่ความสุขความมั่งคั่งความก้าวหน้าในชีวิตนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองบัญชาการกองทัพไทย รับสมัครบุคคลพลเรือน เข้ารับราชการจำนวน สี่สิบห้า อัตรา ประเภทนายทหารสัญญาบัตร สิบ อัตรา และนายทหารประทวน สามสิบห้า อัตรา โดยนายทหารสัญญาบัตรจะต้องมีอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปี นายทหารประทวนจะต้องมีอายุไม่เกิน สามสิบ ปี ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย และเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษา สาขาวิชา เพศ คุณลักษณะเฉพาะ และคุณสมบัติอื่นๆ ตามที่ทางราชการกำหนดไว้ เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดตามรายละเอียดและสมัครสอบได้ทางเว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย หรือติดต่อสอบถามได้ที่กรมกำลังพลทหาร โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด สาม สาม สอง หก เจ็ด และ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สาม เจ็ด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป